กบแดดเดียวค่ะพี่น้อง เอามาตากแดดไว้เด้อจ้ะ เดี๋ยวเราจะได้ทอดเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ สวัสดีเด้อจ้ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้า วันนี้เราก็ทอดกบ กบที่เราตากเมื่อตอนกลางวันเด้อจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้เสร็จเมนู ตำมักถั่วกับกบทอดจ้า เพื่อนๆพี่น้องจ้า เดี๋ยวเราทอดกบก่อนเด้อจ้ะ เว้ยอย่าแตกเลยตกใจจ้ะพี่น้อง กบแดดเดียวได้นี่จ้ะพี่น้อง ทอดให้กรอบนะจ๊ะ ท่าทางจะแซ่บกับตำหมักถั่วเด้อจ้ะ วันนี้เราก็มีเมนู กบทอดกับตำหมักถั่วเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เมนูบ้านๆอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะ นานๆจะได้กินทีพี่น้องเอ้ย หากินยากไรอยู่กรุงเทพจ้ะ แล้วละจ้า เดี๋ยวเราก็ตักขึ้นแล้วจ้ะ แล้วแล้วเราจะไปตำหมักถั่วนะจ้า เกรียมดีบอพี่น้อง กรอบนะจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะตักใส่จานแล้วจ้า กบทอดก็ทอดเสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวมาตำถั่วกันจ้า มามามาตำหมักถั่วน้ำกันเด้อ ใส่มะกอกจ้ะ ปลาร้าปกติลงจ้า เป็นตอนเลยเด้อจ้ะ ผงปรุงรสหรือผงชูรสจ้า น้ำปลา อืม แซ่บอยู่จ้า ตำหนักถั่วใส่มะกอกเด้อจ้ะ เสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ้า เสร็จแล้วจ้าตำมะถั่วใส่มะกอกเด้อจ้าพี่น้องจ้ายั่วๆจ้ามามาจ้า นี่กบทอดจ้ากบทอดแดดเดียวนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆจ้า เรานึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ มาเด้อกินน้ำข้าวน้ำกันจ้าพี่น้องทุกคู่ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Family Lifestyle ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า